สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเล็ก เย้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  โอเคนะคะ ก็ไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันนะคะ มาในคลิปนี้ก็เราจะไม่มาพูดคุยเรื่องสวยๆงามๆกันนะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องของกิน เพราะว่าเมื่อกี้เล็กเพิ่งออกไปข้างนอกมานะคะ แล้วก็เพิ่งกินข้าวเที่ยงเสร็จ แล้วก็แบบอยากกินขนมอะไรเงี้ย ก็เลยไปที่เซเว่นนะคะ แล้วก็คือจริงๆขนมยี่ห้อเนี้ยเคยกินแล้วแหละ แล้วก็กะว่าคลิปนี้น่าจะต้องมาทำแชร์ให้ทุกคนได้รู้ว่าเพราะมันอร่อยจริงๆนะคะ ส่วนตรงหน้าผากตรงนี้นะคะ ไม่ต้องสงสัยนะคะ หลายคนอาจจะแบบ เอ๊ะ แต่งงานมาหรือเปล่า ใช่ค่ะ ไปแต่งมานะคะ แต่งกับแบบผู้ชายสิบคน ไม่ใช่นะคะ ไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นสิวอะ อยู่ดีๆก็เป็นสิวขึ้นมานะคะ เหมือนกับช่วงหลังๆมาก็คือเหมือนนอนดึกอะไรเงี้ย ติดซีรีส์บ้าง ทำอะไรต่อมีอะไรไร้สาระอะไรเงี้ย แล้วก็ อืม นั่นแหละ ก็เลยเป็นสิว แล้วทีนี้ก็เลย อ่ะ เขาเรียกอะไรอะ มาร์กสิวอะ ทาโปะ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 ลงไป แล้วก็ถ่ายในสภาพนี้เลย เอาเรียวๆกันไปเลยนะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องมีอะไรมาแบบปกปิดกันแล้วนะคะ <laughs> โอเค โอเค เพื่อจะเป็นการไม่เสียเวลาก็ขนมที่จะมารีวิวในวันนี้ก็น่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วแหละเนาะ มันขนมของมิยุ มิยุนะคะ เป็นขนมบิสกิตผสมครีมช็อกโกแลต อันนี้รสช็อกโกแลต ส่วนอันนี้จะเป็นรสนม ข้างในเขาก็จะมีเหมือนแบบ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยดีกว่า ครั้งที่แล้วกินคือฟินมากอะ ฟินแบบจนถึงขั้นแบบ อืม วันนี้อยากกิน ตรงฝาเขาก็จะมีช้อนมาให้นะ พอแกะออกมามันก็จะมีช้อนแบบนี้ แล้วมีพลาสติกครอบ แล้วก็แกะพลาสติกก่อนนะคะ อาจจะเบลอๆแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องกว่าทุกคลิปนะคะ คลิปนี้เพราะว่าเมื่อวานไปฉีดวัคซีนมา แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้มี side effect อะไรทั้งสิ้น นอกจากเมื่อคืนเหมือนจะมีไข้นิดหน่อยแต่กินยาไว้แล้วก็เออไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ว่าเหมือนง่วงๆตลอดเวลา <laughs> ปกติก็นอนเยอะอยู่แล้ว อันนี้ก็นอนนอนเยอะเข้าไปอีก โอเค พอเราแกะไอ้ที่มันเป็นฝา cover ออกแล้วนะคะ มันก็จะเป็นตานี้ มิยุตัว เอ็ม ของเขาตรงนี้นะคะ แล้วกล่อง แล้วก็เปิดตรงนี้เลย Crabs อื้อหือหอมช็อกโกแลต ใครดูแล้วยังไม่อยากให้ไปซื้อตามเลยอะกลัวหมด อ่ะ อร่อย นี่ จะหกไหมวะเนี่ย อ่ะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน คล้ายๆเหมือนเขาเรียกอะไรอะ เหมือน อ่ะ เหมือนแป้งบิสกิต แล้วก็นี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆขนมโอรีโออ่ะ จะเห็นไหมวะ อืม แล้วว่าเราตักเข้าไปมันก็จะเป็นช็อกโกแลตไง แต่เวลาก่อนกินเราก็ตักลงไปแบบนี้ มันเหมือนไอศครีม แต่มันไม่ใช่ไอศครีมนะ มันเป็นแบบนี้ อ่ะให้ดูใกล้ๆ นี่ ก็จะมีเหมือนครีมช็อกโกแลต บิสกิต ที่เป็นคล้ายๆของโอรีโอ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนบิสกิต อีกแบบนึง ขนมปังกรอบๆอะไรเงี้ย แล้วก็ อืม เข้าปาก เลอะไหม เลอะ แต่ไม่เป็นไร อร่อย ช็อกโกแลตเขาอะอร่อยมากเลยนะ มันเหมือนช็อกโกแลตที่ เหมือนช็อกโกแลตนิวเทลล่าเลยอะ แล้วพอมันกินกับพวกบิสกิตกับไอเนี่ย สีขาวเนี่ย เม็ดสีขาวเนี่ย มันอร่อยมากอะ สำหรับคนที่ชอบกินของหวานอะ คือแบบ love มาก เฮ้ยเข้ากัน พูดไม่รู้เรื่องอะ อืม คือเล็กอะชอบกินช็อกโกแลตมากอะ แล้วมันมีบิสกิตเข้ามาด้วยไง มัน มันอร่อยอะ แต่รสนมเนี่ยยังไม่เคยกิน ครั้งที่แล้วที่ซื้อก็เป็นรสช็อกโกแลตไง แต่วันนี้เราจะมารีวิวรส รสนมให้ดูด้วย กินแต่น้อยนะของหวานเนี่ย อืม บอกคนอื่นกินแต่น้อยดูกูซื้อมาสองกล่องเลยจ้ะ เดี๋ยวน้ำตาลขึ้น ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมมันน่ากินมากเลยอ่ะ มันเป็นแบบช็อกโกแลตอ่ะ มันก็มีบิสกิต ดูจากช้อนมันอาจจะไม่น่ากินนะ แต่ว่า รสชาติมันอร่อยมาก อืม อืม กินแล้วอารมณ์ดี ไม่ต้องงงนะ ที่มีเงาผ่านไปผ่านมา ไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ ถึงหนึ่ง หนึ่งพันซับเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยมาเปิดตัวแล้วกันนะคะ ว่าเป็นใคร แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนใจดีที่ซื้อขนมให้กินด้วยนะคะ ไม่มีเงินค่ะ ใช้ตังค์เพื่อน <laughs> เป็นผู้ก่อกวนด้วยหนึ่ง เข้ามาก็คือทำเสียงดังเลยนะคะ เราจะรีบถ่ายรีบเสร็จนะคะ โอเค มัม วิใกล้ไปไหม เห็นไหม มันมีความแบบช็อกโกแลตอ่ะ ช็อกโกแลต แล้วก็จะมีความเป็นแบบ คุกกี้ อืม อืม อืมอืม อืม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  ใครมากินถือว่าพลาด แต่เวลาไปซื้อก็อย่าซื้อกันเยอะนะ เดี๋ยวของขาดตลาดกูไม่ได้กิน อร่อยอ่ะ อืม อืมอืม อร่อยเป็นแบบนี้เห็นไหม ก็จะเป็นครีมช็อกโกแลตอยู่ข้างใน เราก็กวาดเลย นี่ถ้าไม่เกรงใจกล้องคือจะแบบ เลีย อืม อร่อย จบไปหนึ่ง ช็อกโกแลต ดี ไปหาซื้อกิน สิบห้า บาท อ่า ลืมบอกราคาเลย สิบห้า บาท อันที่สอง ไปต่ออันที่สองเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปเราจะยาว อืม หอมกลิ่นนมมากเลยอันเนี้ย เหมือนเดิม แกะช้อนออกมานะคะ หรือว่าที่อยากกินของหวานเยอะๆเป็นเพราะว่า side effect วัคซีนป่ะเกี่ยวไหม กินไม่หยุด ข้าวกินนิดเดียวนะวันเนี้ย แต่ขนมคือกินเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวให้ดู ความครีมนมของมันนี้คือแบบ คือแบบ เอาให้ดู จะเห็นไหม เห็นไหมสีขาวมันจะมีครีมนมแล้วก็มีพวกบิสกิตอยู่ด้วย อืม อืม นมก็อร่อย ช็อกโกแลตก็อร่อย สองรสชาตินี้อันไหนอร่อยกว่า แล้วแต่คนชอบ ส่วนตัวชอบทั้งสองเลย อืม อร่อยมากอ่ะ ดูสิ อุ้ย ร่วงลงไปหนึ่ง เห็นไหม อืม ใครจะบอกว่า อายุปูนนี้แล้วยังกินขนมเด็กๆอีกเหรอ แล้วใครจะทำไมอ่ะ เพราะมันอร่อยอ่ะ แล้วเข้าเซเว่นอ่ะ ถ้าเข้าไปพร้อมกับญาติญาติอ่ะ หรือเพื่อนๆอ่ะ ทุกคนก็จะไปดูแบบอาหารกล่อง เครื่องสำอางสำอาง อีนี่ไปเชลฟ์ช็อกโกแลต ของของเล่นเด็กบ้าง ช็อกโกแลตบ้าง ลูกอมบ้างอะไรเงี้ย ถ้าหายแล้วหาไม่เจอนะ สมมติไปด้วยกันนะ ไปตามที่เชลฟ์ช็อกโกแลตของเล่นเด็กได้เลย จะไปอยู่แถวๆนั้นแหละ <laughs> อย่างอื่นไม่สน อร่อยอ่ะ มิยูถ้าเธอดูอยู่อ่ะ เข้าได้นะ สปอนเซอร์อ่ะ ส่งมาให้กินสักสิบกล่องสิบลังเนี้ย กินโชว์ให้ดูเลยอะคำก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ที่ไม่เกรงใจนี่คือแบบ กินทั้งกล่องเลย ไม่ต้องเหลือเวลาตักอยู่ พูดไม่รู้เรื่องแล้วหนึ่ง อืม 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 อร่อย มิยุ ไปหาซื้อกันกินเนาะ มีสองรสชาติเท่าที่เห็นนะ ไม่รู้เขาทำกี่รสชาติ แต่ว่าเท่าที่เห็นในเซเว่นที่ไปมาวันนี้คือสองรสชาติ นมกับช็อกโกแลต แป๊บเดียวจะหมดแล้วอะอืม อร่อย ปกติมันก็อร่อยอยู่แล้วแหละ แต่พอไม่ได้ซื้อเองอะ มันจะอร่อยยิ่งขึ้น เพราะมันของฟรี สุดท้ายแล้วเสียใจจังเลย อืม โอเค หลังจากที่กินมาทั้งสองรสชาตินะคะ ทั้งช็อกโกแลตทั้งรสนม เต็มสิบ ให้ร้อยเลยไม่หัก ชอบ ใครที่อยากจะไปหาซื้อกินตามก็ เซเว่นอีเลฟเว่น เท่าที่เห็นนะ ณ ตอนนี้ ติดฟันขอโทษที นั่นแหละ สิบห้าบาท แต่ไม่แน่ใจว่ามีทุกเซเว่นไหมนะ ลองไปหาดูแถวๆ shelf ขนมเด็กๆอะช็อกโกแลต มีรสช็อกโกแลต ชดรสนมสองรส โอเค สำหรับวันนี้เราก็มีแค่นี้มารีวิวให้ยีดูเฉยๆ เพราะว่า กินของอร่อยต้องบอกต่อสิ ใช่ไหม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะมาทำอะไรให้ดูอีกก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย